เมนูก้อยปลาทูมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับผู้ใดอยากกินแซ่บๆเนาะ บ่รู้จะกินหยังมีปลาทูก็เอามาก้อยได้เด้อจ้า ลองเบิ่งเด้อ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้จ้า แซ่บแน่นอนจ้า ลองเบิ่งได้จ้า เป็นเมนูง่ายๆ ที่สามารถเฮ็ดตามได้จ้า สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้เนาะ จะมาเฮ็ดก้อยปลาทูเด้อจ้า ก้อยปลาทู ส่วนประกอบก็จะมีนี่เลยจ้า มีปลาทูที่แกะเนื้อไว้แล้ว แล้วก็แครอท ต้นหอมผักชี มะนาวจ้า ใส่แครอทลงไปจ้า ปลาทูที่แกะเนื้อไว้แล้ว ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยจ้า พริกป่น ความเผ็ดตามชอบ อันนี้ใส่ไปสัก 1 ช้อนชาครึ่งจ้ะ ข้าวคั่ว กะเอา จะได้หอมๆ ใส่อีกสักนิดนึงจ้ะ ประมาณ 2 ช้อนชา ผงปรุงรสสัก 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็มะนาวจ้ะ บีบมะนาวลงไป หอมบ่น้อทางพี่ หอมคักจ้ะ บีบมะนาวลงไป ความเปรี้ยวเอาตามชอบเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาสักนิดหน่อย เพราะว่าปลาทูมันก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ผู้ใดอยากกินลองเบิ่งเด้อจ้า แบบมีปลาทูแต่บ่รู้สิกินหยัง เบื่ออาหารกะลองเบิ่งได้จ้า เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ เอามาก้อย เอามายำได้ เดี๋ยวจะชิมรสตามชอบเลยจ้า ชิมรสชาติ ได้ที่เลยจ้า พอดี บ่ต้องเติมหยังเลย เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเมนูก้อยปลาทูมื้อนี้จ้า เพื่อสุขภาพ ความเผ็ดใส่ตามชอบเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูก้อยปลาทูวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า